สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะจะมาเล่น Carving and Building นั่นเอง วู้ฮู้นี่ นี่เนาะ ขี้เกียจใช้แปรงนะคะ ก็เลยใช้ไอ้ตัววงกลมก็แล้วกันเนาะ ขี้เกียจเนาะ อืม ไปกัน วิ อ่า หน้าจอจะขาวแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะ รอแป๊บหนึ่งเนาะสักครู่ แล้วเราก็จะไปเข้าสู่หน้าเกมกันเลย อ่า skin เราเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงดู skin ก่อน อ่า นี่ไง skin เรา แต่คนอื่นเห็นเป็นสตีฟอ่ะ เนี่ย คนเห็นเป็นสตีฟนะคะตัวนี้ แต่ว่าหน้าหล่อๆเลย ทั้งๆที่เราก็เป็น เค เอ็น หนึ่งห้าสี่สาม แบบนี้อ่ะ เออ ช่างเถอะค่ะ ไปเล่นกันดีกว่า มาเล่นแบบนี้กันนะคะ แปลเลย รอ loading นะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีหลอดขึ้นมา แล้วมันก็จะโหลดเนาะล่ะ มันจะภาพนิ่งไปแป๊บหนึ่ง แล้วมันก็จะขึ้นหลอด แล้วเดี๋ยวมันก็จะสักครู่หนึ่งนะ อืม โอ้ย โฆษณามา บางทีก็จะมีโฆษณาหน่อยนะคะ แต่ว่าเราอะ โฆษณา เราเกลียดโฆษณาที่สุดแหละ แต่มันข้อดีของมันคือ เอาไว้โปรโมท เราจะสนใจไม่สนใจก็คือ ช่างเถอะค่ะ ช่างเถอะค่ะ มาค่ะ loading แล้วนะ เดี๋ยวก็มานะฮะ เนี่ย อืม เดี๋ยวก็มาเชื่อสิ โอ้ ว้าว มันถ่ายมาสองนาทีต่อเลย อ่า เนี่ยเสร็จแล้วนี่ อ๋อ เดี๋ยวนะ ฝนตกแล้วปะเนี่ย ว้าว skeleton นะ เดี๋ยวเราไปนอนกันก่อนนะคะ ขอฟรี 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 เฮ้ย เช้าแล้ว สวัสดีเจ้านก อันนี้ชื่อ vivo นะคะ เราต้องการให้มันชื่อ vivo อ่า แล้วก็นี่คือดาบที่เราวางไว้ แล้วก็เป็นอย่างนี้เลย เหมือนเป็นที่ตีอะ <laughs> นี่คือที่นั่งเนาะ แต่ว่าไม่มีเก้าอี้ เพราะว่าใส่ resource pack เก้าอี้ไม่ได้ หมายถึง หมายถึงใส่ resource pack ไอที่มันเป็น resource pack ของ เฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ ทั้งที่เราก็ต้องการเฟอร์นิเจอร์ทั้งทั้งที่เราต้องการชัดเลย อ่ามากันเถอะ มากันเถอะมากันเถอะก่อนอื่นส่องก่อน ว้าว ถึงเวลา skeleton กับเอ่อ อืม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เสียงอะไรอ่ะ skeleton ใช่ไหมไปกัน หวัดดีเจ้า skeleton เป็นยังไงบ้าง เออ มีอะไรเดี๋ยวยิงให้ตาย ว้าวอะไรวะ ไม่ได้ survival จะจะยิงให้ตายยังไงอะ เอาเพื่อแกไม่ survival วะฉัน ฉันไม่สามารถอันนี้ได้นะ อันนี้อะไรฮะ เอายิงแกไง เฮ้ย ทุบแกให้ตายดีกว่า โอ้อย่าตีฉันสิ เฮ้ย ไม่อีก เฮ้ย เดี๋ยวไปทำร้ายชาวบ้านอีกนี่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 โอ้ยอย่ายิงฉันเออ เฮ้ย มากันเถอะทุกคน เมื่อกี้เราแค่พากย์เสียงนิดตึงดึกค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวที่ก่อน อันนี้คือหมู่บ้านเนาะที่เราอยู่ แล้วก็คือเราอ่ะสร้างหมู่สร้างอันนี้นะ แบบว่าเราสร้างบ้านตรงนี้เพราะว่า เราดันมาเจอหมู่บ้านพอดีอ่ะ <laughs> โชคดีมาก มาเดี๋ยวเรามารีวิวชิงช้าก่อน นี่ชิงช้าเราเนาะ ชิงช้าเราก็จะมีแบบน้ำตกแต่งด้วย แล้วก็ซิปเวลาขึ้นก็ขึ้นอย่างเงี้ยนะที่เราวางไว้อย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นที่ขึ้น อืม อ่า โซ่เนาะ โซ่ โซ่เรามีโซ่ อ่า ขอส่องแกะสักนิดหน่อยนะ โอ้ ขอส่องตูดแกะหน่อย ว้าว ตูดแกะ <laughs> ไม่มีอะไรนะ มา ว้าว แกะ โอ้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 แกะไปไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ว้าว สวัสดีแก ขอส่องหน้าหน่อยนะ เอ้า ทำไมไม่ให้ส่องอ่ะเฮ้ย บ้าจัดเลย มาค่ะ นี่คือ รังผึ้งที่เราสร้างไว้ให้น้องผึ้งอยู่เนาะ เราจะไม่ เราจะไม่ทำลายน้องผึ้งเด็ดขาด อ่า ก่อนอื่นเดี๋ยว เราฟีดน้องก่อนเนาะ แล้วก็ เออ เอาตัวนี้อย่าพึ่งดีกว่า ว้าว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 อย่าพึ่งนะคะ ตัวนี้ยังมีความรักอยู่แบบหนึ่งเดี๋ยวมันไปผสมพันธุ์กันนะฮะ ว้าว โตกันแล้วเหรอเนี่ย น้องผึ้ง ผสมพันธุ์กันหน่อย อ่า ลูกมันมาแล้วนี่ไงลูกมัน ฟีดให้มันหน่อยละกัน อ่าอ่าอ่า เอาตัวนี้ด้วย ว้าว ตัวใหญ่เลย ส่วนลูกมันยังไม่รู้เนาะ ส่วนตัวนี้โตยังอ่ะ เฮ้เธอ เฮ้เธอ เอาไปผสมพันธุ์ก่อนได้ไหม อืมอืมอืม น่ารักมากเลยอ่ะ มีดอกไม้อ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ น้องกลับบ้านไปแล้วอ่ะให้ตัวนี้กินแล้วกันนะ ส่วนตัวนี้น่าจะโตแล้วแหละ แอนเถอะค่ะให้มันไปอยู่ของมันเองนะ อะไรอะไรอะไร อ๋อมันจะผสมพันธุ์กับเกสรดอกไม้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกันดีกว่านะข้างนอกนะคะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ซึ่งก็ว่าเดี๋ยวมาดูก่อนไอ้ตรงนี้มันเราปลูกต้นไม้ตรงนี้แล้วมันก็เลยนะคะ
อ้าวกินข้าวลูก อ่าดินสออ่ะ เก็บอย่าการ
อ่าก็ นี่คือสวนดอกไม้เนาะ ซึ่งก็ว่ามีดอกไม้แปลกๆด้วย อันนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้เราทำตรงนี้เลย
อืมกินนะ
โอ้อ๋อลืมไปนะฮะเราทำไปแล้วนะฮะเนี่ยตรงป้ายนี้นะฮะ มันเขียนว่า เดี๋ยวซูมให้ดูเผื่อใครสายตาสั้น <laughs> ห้ามแต่เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นจะมี มี มีมิดีมิร้ายก็เป็นได้ <laughs> แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเนี่ยที่เป้าชี้อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> ไอ้ที่มันฟีด <laughs> อ่า ประมาณนี้นะคะแล้วก็นี่คือดอกไม้ winter เนอะ ใครแตะก็คือจะมีพิษเป็นภัย
ในอนาคตที่มองอยู่ข้างหน้าอยู่
อ่าใครแตะนะฮะ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น
อืม
มันเป็นประสบการณ์ของเขาเขาก็ ต้องเอาครั้งนี้ไปเป็นบทเรียนในอนาคตของเขาแล้วเขาก็ต้องเดินก้าวต่อไปแหละแต่สำหรับตัวหนูเนี่ยคืออนาคตหนูเนี่ยมัน
อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  โอ้โหพิกเซลรู้เลย ว้าวนี่พิกเซลมันเป็นอย่างนี้เนอะ
มันแทบจะหมดไปแล้วกับการจากไปของแม่
อ่า
ข้างล่างก็เป็นเป็นหนทางที่
เสร็จเป็นที่แล้วเหรอคือตรงเนี้ยที่มันเป็นอย่างนี้คือเราวางไว้เป็นเขตปลูกไม้โอ๊ย
ไม่ไม่มีอะไรรออยู่แล้วค่ะแล้วหนูอยากอยากให้เขา
นะฮะโอ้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 อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเขา ไม่อยากให้ใครต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
เราวางบล็อกไม้ไว้ไหนวะเราจะทุบทิ้ง
ความสูญเสียจากอุบัติเหตุพลัดตั้งแต่อยู่บนตั้งใจนั้นอยาก
อ่าช่างเถอะค่ะอ่า ต่อไปมาดูชั้นล่างของบ้านเราดีกว่านะ
ว่ามีความสูญเสียเกิดขึ้นและจะทำอย่างไรนะคะเมื่อเกิดอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะกรณีของขับขี่ร่มที่กรมการขนส่งทางบกนั้น
อ่าไอตรงนี้โตแล้วนี่หว่าแตงโม แตงโม วุกโกโค ต่อไป น้องอยู่แต่ในน้ำอ่ะน้องน่าจะเบื่อแล้ว
เป็นร่มต้องห้ามที่จะออกใบอนุญาตขับขี่ให้ต้องแก้ที่จุด
เราไม่มีที่ว่างมีแค่นี้
โดยเฉพาะคลินิกที่ออกใบรับรองแพทย์จะต้องรับผิดชอบด้วยหรือไม่เลขาธิการแพทยสภาให้ความเห็นค่ะว่าปัจจุบันการออกใบรับรองแพทย์เพื่อขับขี่จะมีการกรอกข้อมูลสองจุด
และ เดี๋ยวเราจะ เอ่อก่อนอื่นเลย
คือสำหรับประชาชนที่ยื่นขอ
เดี๋ยวเราจะหาบล็อก
และสำหรับแพทย์โดยเฉพาะโร ลมชัก ประชาชนต้องนำเอกสารรับรองการรักษามาด้วยซึ่งต้องปลอดจากอาการอย่างน้อยหนึ่งปีดังนั้นเมื่อถามว่าแพทย์ที่ออกใบรับรองมีความผิดหรือไม่คำตอบคือไม่ผิดนะคะ
แล้วก็ชึบ แล้วก็เอามาอุดตรงนี้เนาะ น้องจะได้มีที่เดินสักทีเนาะ โอเค เกาะสระเล็กๆก็พอแล้วมั้ง
เพราะการออกใบรับรองแพทย์เป็นเพียงการพบแพทย์เพื่อดำเนินการในใบที่ออกใบรับรองเท่านั้นแต่หลังจากได้รับใบขับขี่แล้วระหว่างรอต่ออายุบัตรปีผู้ขับขี่หากมีอาการเกิดขึ้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีความรับผิดชอบและรับรู้ได้ด้วยตนเองว่าหากเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ไม่ควรขับรถค่ะ
ช่างเถอะค่ะบาบาบา นี่มาดูซูมหน้าน้องน่ารักมากนี่หน้าน้องน่ารักมากเลย สีชมพูยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ชอบสีชมพูอ่ะ ผู้หญิงใครๆก็ชอบสีชมพู ไปกัน ว้าว ลูกแกะหวัดดีลูกแกะ
ละเอียดมากขึ้นแต่ใช้ความได้เฉพาะวันแรกที่มาทำใบขับขี่นะครับ
สีดำนะฮะ ปล่อยไถ ไถมันออกกัน
สิ่งที่เราต้องการก็คือความ
เออ
ความรู้สึกและความรับผิดชอบของเจ้าตัว
เดี๋ยวเราลืมไปเดี๋ยว
เพราะว่าระหว่างทำไปแล้วอีกห้าปีเนี่ยเขามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาต้องช่วยดูแลด้วย
ในกล่องไม่มีอะไรนะเนี่ย ในกล่องไม่มี ไม่ได้ใส่ของเลย
เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันกระทบกับ
ขี้เกียจใส่ของ
ทุกคนตัวเขาเองว่าเขาที่ต้องช่วยกัน
นี่โต๊ะครับอันนี้เอาไว้เผาอะไรก็ได้แล้วก็
ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์
เอ่อ อันนี้คือ anvil
เดินทางข้อมูลร่วมกันได้ ซึ่งรัฐบาลกำลังทำอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับ
ส่วนอันนี้คือที่อ่านหนังสืออะไรประมาณนั้นแต่เอาจริงๆมันเป็นที่เขียนอะไรโน้ตอะไรก็ได้
แต่ว่าณเวลานี้อาจจะยังยังไม่สำเร็จ ก็อยู่ในการพิจารณาครับ
ว้าววีโวเมื่อกี้เห็นชื่อนี่ไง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 
สำหรับกลุ่มข้อห้ามห้ามขับขี่ตามพรบกรมการขนส่งทางบกและกิจการห้ามขับขี่
นี่ไง
เลขาธิการแพทยสภาขอทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับว่า
อ่า โอเค น้องชื่อวีโวเนาะสรุป
หากผู้ที่มีกลุ่มโรคดังกล่าวมีการรักษาอย่างต่อเนื่องและไม่มีอาการ
อ่ะ นกแก้วชื่อวีโวตัวนี้
สามารถขับขี่ถูกต้องได้
สำหรับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้เห็นหน้าก่อน
แต่หากประชาชนที่ขับขี่มีอาการป่วยไม่ได้มีการรักษา หากเกิดอุบัติเหตุมีความเสี่ยงที่ประกาศไม่รับรองยกตัวอย่างบางประเทศ
อืม
หากพบว่าให้ข้อมูลเท็จในการออกใบขับขี่จะถูกสั่งปรับเป็นเงินและยึดใบขับขี่ตลอดชีวิต และปัจจุบันในไทยยังไม่มีบทลงโทษที่ชัดเจน
อ่า
แต่เพื่อความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินขอให้ประชาชนที่มีความเสี่ยงหยุดขับขี่ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
เพื่อลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น
ลาก่อยนะฮะ
สุดท้ายที่ตรงจุดนะคะเราจะไปตรวจสอบระบบการออกใบขับขี่ของทางกรมการขนส่งทางบกนะคะว่าตอนนี้มีการดำเนินคุ้มครองคนที่ป่วยสิบสี่
ลาก่อยลาก่อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ ลาก่อย
กลุ่มโรคไม่ได้ใบขับขี่เป็นอย่างไรรวมถึงจะตรวจสอบคนที่ได้ใบขับขี่ตลอดว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
เดี๋ยวนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อยเอือ
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบกับกรมการขนส่งทางบกนะคะถึงเรื่องของการออกใบอนุญาตขับรถตามกฎกระทรวงคมนาคมเรื่องการขอและการออกใบอนุญาตขับรถและการต่ออายุใบอนุญาตขับรถพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามและระเบียบกรมการขนส่งทางบกซึ่งบังคับใช้หลักเกณฑ์ใหม่มาตั้งแต่
อืม แป๊บนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาก่อยเอือ
สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ โดยผู้ที่ต้องการใบอนุญาตขับรถและใบอนุญาตให้ประจำรถตามกฎหมายว่าด้วยขนส่งทางบกทุกชนิดทุกประเภทต้องมีเอกสารใบรับรองแพทย์เป็นหลักฐานประกอบการดำเนินการค่ะ
สำหรับคลิปนี้บายบายจริงๆแหละ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บายบาย เอ่อเดี๋ยวอย่าเพิ่งบายบายสิ
และทุกครั้งในการขอใหม่
โอเค เดี๋ยวซูมหน้าน้องให้ดูก่อนอันดับแรกแล้วก็บายบายเลย
แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบว่าไม่มีโรคต้องห้ามนะคะ
สวัสดีจ้านะ
กรณีไม่เคยได้รับใบอนุญาตขับรถหรือใบอนุญาตให้ประจำรถมาก่อน
อืม น่ารักเนาะ
การเปลี่ยนชนิดการต่ออายุและการเปลี่ยนประเภท
อ่าวีโวเนาะนี่ไงชื่อวีโวเนี่ย
ใบรับรองแพทย์เป็นสิ่งที่ต้องใช้และเอกสารแบบมาตรฐานของแพทยแพทยสภา
ชื่อวีโวเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายนะคะ บายจริงแหละ
ซึ่งก็มีสองส่วนนะคะคือส่วนของผู้ขอรับรองสุขภาพตนเองและส่วนของแพทย์ ตรวจรับรองซึ่งต้องแสดงให้เห็นว่าผู้นั้นไม่มีโรคประจำตัวหรือมีภาวะ
save out ก่อน แล้วก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย